วันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2566 ทีม Frigid ได้เดินทางมาแข่ง Regional Championship ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ซึ่งจะคัดหาตัวแทนภาคเหนือชิงสิทธิ์ Gold Seed Player แล้วรับฟังกติกาจากพี่เดย์ได้เลยครับผม
เราแข่งแบบ Single Elimination นะครับ เนื่องจากสนามแข่งขันนะครับ ไม่สามารถจุผู้เข้าแข่งขัน แข่งพร้อมกัน 188 ท่านได้นะครับ จึงต้องแบ่งเป็น 2 รอบย่อย ใน 1 รอบครับ เราแข่งแบบ Best of One ยกเดียวรู้ผล ใช้เวลาแข่งขันต่อรอบ 30 นาทีนะครับ หากหมดเวลา 30 นาทีนะครับ และไม่มีผู้ชนะในเกมนั้น จะถือว่าเสมอนะครับ ไม่มีสกอร์ชนะก็จะแพ้ทั้งคู่นะครับ คืนหมายเลขผู้แข่งขันและตกรอบทั้งคู่ครับ เราจะแข่งจนกว่าจะมีผู้ที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ เหลือ 16 ท่านนะครับ กรณีที่น้อยกว่าเราจะสุ่มผู้โชคดีที่รอบสุดท้ายนะครับ มีสกอร์แพ้เข้าสู่รอบ top 16 จนกว่าจะเต็มจำนวน 16 คนนะครับ Cardfight Vanguard Regional Championship รอบ 1.2 ครับถ้าพร้อมแล้ว Stand up Vanguard
ก็สำหรับรอบแรกนะผมที่มีน่าจับตามองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของพี่เมฆคาบคอมนะครับผมก็เจอกับผู้เล่นรุ่นเก่านะครับผมพี่เต่านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีทางฝั่งของโค้ชเซต้านะครับผมที่เรียกว่าเจอของบิ๊กบอสกันเลยทีเดียวนะครับผมและในส่วนของน้องแฟรงค์ที่ได้เจอกับรุ่นพี่นะครับผมในวงการการ์ดเกมเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม
รอบแรกเจอพี่นัทที่อยู่ในเชียงใหม่นะครับ แข่งทุกสัปดาห์ผมแพ้ครับ แพ้แล้วไม่เคยชนะเลย เขาเล่นแบงดีมพาเทล ก็ตึงอยู่ครับ เกือบแพ้เขาตกต่อเยอะมากครับ ผมยังเช็คออกอยู่ พอสู้ได้
รอบแรกคนที่ผมเจอคือคุณปอนะครับ เจ้าของร้าน PG Card Game นะครับ ที่มาจากกรุงเทพ ก็แพ้เขาไปนะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายพอสมควรนะครับสำหรับเกมแรกก็เลยกลายเป็นว่าตัวผมเนี่ยต้องไปคอยเชียร์คนอื่นจากนอกสนามนะครับ
พี่เมฆเข้าคอมเองก็โดนมาหนักเช่นกันนะครับผมเจอผู้เล่นรุ่นเก่านะครับผมที่เรียกได้ว่าเล่นการ์ดมาอย่างยาวนานนะครับผมก็จากสภาพก็ไปดูกันฮะ
แพ้ครับ เพราะว่ามือเขาดีกว่าแค่เลยแค่เลย
ผลจากรอบนี้นะผมทีม Frigid นะฮะพ่ายไปแล้วทั้งหมด2คนนะครับผมแต่ที่เหลือยังชนะอยู่นะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อครับผมว่ารอบต่อไปจะมีผู้เล่นทีม Frigid คนไหนฮะรอดขึ้นไปบ้างในรอบที่2นะผมผู้เล่นทีม Frigid ทุกคนก็เอาชนะไปได้นะผมยกเป็นเพียงแค่กุ้ยช่ายนะผมและเบนซังนะฮะพลาดท่าแพ้ในรอบนี้ไป
เกมที่2เนี่ยผมเจอ คากิโร่ก็ค่อนข้างตึงอยู่เพราะว่าเขาสามารถยิงเรียกาเราทิ้งได้ เนื่องจากเราเล่นเป็น protect 2มันต้องมีการ intercept ที่ ค่อนข้างบ่อย แต่เขาสามารถยิงเราทิ้งได้ง่ายๆ แต่ด้วยความที่ deck เรา มันใหม่สำหรับเขา เขาก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรมากทำให้เราชนะมาได้ค่อนข้างที่จะ ตึงอยู่
ก็เจอกับผู้เล่นที่เล่น Genesis ครับ คนนี้ ก็ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน ก็เจอบ้างประปรายตามงานแข่ง Top Store ทั่วไปครับ ก็ ด้วยความที่ผมเล่น deck เกียร์เสือที่เน้นไปที่ force two ครับถึงแม้ว่าเขาจะได้เป็นฝ่ายบุกก่อน แต่ว่าเขาเปิดแดนดาราใส่ผมใน turn แรกไม่ได้ ผมก็เลยสวนด้วย3คิ ตีเขาจาก 3 ไป 6 ก็ชนะไปครับ
และในรอบที่ 3 นะครับผมทีม Frigid นะฮะมีการเจอกันเอง นะครับผมเป็นทางฝั่งของหัวหน้าหน่วย3นะครับผมเจอกับทางฝั่งของเลเซอร์บอย นะฮะแล้วยังไม่วายนะครับผมทีม Frigid ฮะมีคนเจอของหนักอีก 2 คนนะครับผมก็คือนิพิษและเคไมกี้นั่นเองนะครับผม
ซึ่งในรอบที่3เนี่ยผมก็ได้ไปเจอพี่เลเซอร์บอยครับผม ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ว่าตัวตัดก็ไปเจอตัวตัดกันเองแต่ว่า กัปตันสั่งลุยอ่ะ <laughs> ผมก็เลยต้องก็ต้องสู้กับพี่เขาแหละ ดูว่าใครจะได้ขึ้นจนสุดท้ายผมก็ ไม่สามารถที่จะชนะพี่เขาได้ครับผม
แพ้ยังไงแพ้ยังไง
แพ้การ์ด สามได้แล้วต้องหวังให้เขาไม่ได้ critical ผมถึงจะ รอด แล้วเขาเช็คคิวกับคิ อย่างละใบ ครับ
ข้อผิดพลาดตอนนั้นก็คือ trigger ที่ออกมามันมี draw trigger แล้วก็จั่วได้เกรด2ซึ่งเกียร์เสือเวลาเขาตีมาเขาจะลบ 5,000 shield 5,000 ต่อการ์ดหนึ่งใบ กลายเป็นว่า 2 ใบนี้เราไม่สามารถใช้การ์ดได้เลย ทำให้เราแบบแพ้ใช่แล้วเขาก็ตีสวนมา แล้วก็เช็ค double trigger มันเกินการคำนวณของเรา ทำให้เราแพ้ไป
ซึ่งในรอบนี้ครับเท่ากับว่ามีผู้ที่พ่ายไปนะครับผมก็คือเคไมกี้ครับผมหัวหน้าหน่วย 3 แล้วก็นิพิษนั่นเองนะครับผมเข้าสู่รอบที่ 4 ของการแข่งขัน ซึ่งในรอบนี้นะผมทีม Frigid ก็มีเจอกันอีกแล้ว นะครับผมถึง 2 คู่เลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ คุณร้อยนะผมเจอกับเมฆเมฆนะครับผมเลเซอร์บอยนะครับผมก็เจอกับโจ๊กหยก
แล้วก็รอบสุดท้ายก็มีคนเจอกันทั้งหมด2คู่ครับ ก็มีคู่ผมเจอพี่เอียง แล้วก็คู่พี่เมฆเจอพี่จอมครับ ก็เหมือน ตอนรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายด้วยในการก่อนขึ้น top 16 ของภาค
จกหยกเขาต้องเอา Gold Seed ให้ได้ ผมก็เลย มีการเล่นแบบขำๆกับเขา แต่ ด้วยรูปเกมแล้วเขาเหนือกว่า มาก
ก็ เจอ100เนาะ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ผมได้เจอกับกัปตันทีมเมกเมก ที่เล่น Royal Paladin Majesty Lord Blaster นะครับ ก็ เมื่อ performance เขาค่อนข้างดี แล้วก็ เขาเล่นค่อนข้างเก่งครับ ผมก็เลย แพ้เขาในรอบก่อน top 16
ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับรอบคัดเลือกที่จะหา top 16 นะครับผมแต่ตอนนี้ได้ผู้ชนะรวดมาทั้งหมด 12 คนนะครับผมก็ต้องมาลุ้นจับชุบนะครับผมผู้เล่นที่แพ้ในรอบสุดท้ายเนี่ย4ท่านนะครับผมเพื่อเข้ามาเล่นในรอบ top 16 นั่นเอง
ข้อ5
ตื่นเต้นครับ แต่เหมือนทุกคนจะไม่ค่อยรู้กับผมเลย คิดว่าผมเข้าชัวร์ซะงั้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน งง
คิดอยู่แล้วว่าตัวเองต้องได้โดนชุบ ในเนื่องจากเราแข่งในเชียงใหม่ครับ เราได้บัฟพื้นที่
ก็หวังว่าให้คนในทีมได้ชุบอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็ดวงดีได้ชุบทั้งคู่ครับ
เกินคาด
เกินคาดแบบ16คนมีทีมขึ้นไป6คนแล้วอะครับ ก็เลยรู้สึกโล่งแล้วก็ หลายๆอย่างเป็นใจ
และหลังจากนี้นะผมก็เข้าสู่ top 16 เป็นที่เรียบร้อยนะผมทีม Frigid ที่มีฝ่ามาถึงรอบนี้ทั้ง 6 คนนะครับผมก็เป็นในส่วนของน้องแฟรงค์นะครับผมเรเซอร์บอยนะฮะ เมกเมกนะครับผม100นะฮะโทฟูนัมเบอร์4แล้วก็โจ๊กหยกนั่นเองนะฮะ
ก็ถึงแม้ว่าบทบาทในฐานะผู้เล่นของครั้งนี้จะจบลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบทบาทในฐานะของโค้ชนอกสนามอยู่นะครับ ในการแข่งรอบ top 16ของผู้เล่น100นะครับ ก็ได้ทำคำแนะนำคร่าวๆในการ พบกับ deck ของคู่ต่อสู้นะครับ เพื่อเอามารับมือกับ deck ใน meta นี้หลายๆ deck นะครับ แล้วก็ deck ที่เขาได้เจอในรอบนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือตัว deck ของ Bermuda Triangle ที่ค่อนข้างเป็น meta ในตอนนี้ ก็หลักๆที่ แนะให้คำแนะนำไปนะครับก็คือให้เล่นเน้นเกมบุก อย่างรวดเร็วนะครับในช่วงแรกเพราะว่าตัว deck Bermuda Triangle เนี่ย มีความสามารถในการป้องกันต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับ
ผมก็เกรด1ตี cri เกรด2ตี cri เกรด3เขากาด2 ได้เข้าครับ ผมได้ cri draw enjoy ครับ
พอ top 16ผมได้เจอกับน้องคนหนึ่ง เล่นมาเจตตี้ เล่นรอยัลพาลาดิน รูปเกมก็ พอสูสีแต่ว่าผมเล่นเป็น clan ไลแอคชั่นเซนไคเจอร์ที่เพิ่งมาใหม่ มันมีความผิดพลาดในการ soul charge ค่อนข้างเยอะ ที่ว่ามันมีตัวสำคัญของผมโดนเข้าไปใน soul ทำให้ ผมเล่นได้ไม่เต็มที่ แล้วผลที่ออกมาก็คือ เขาชนะไป
ในความดวงดีก็ยังมีความโชคร้ายอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะขึ้นมา 6 คนในรอบ top 16 แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยไปเจอกับ ผู้เล่นโจ๊กหยกนะครับ
แพ้เจอคุณโทฟูเลยครับ ก็เขาเล่นเกียร์เสือผมเล่นมาเจสผมเขาเช็คหนึ่ง trigger ผมกำลังจะแพ้ครับแต่ว่าผมได้ฮิวเส้นหกก็เลยรอด
ก็ค่อนข้างเสียดายนิดหน่อยที่ผมไม่ใช่หนึ่งในคนที่จะได้ขึ้นไปช่วยทุกคนในรอบต่อไป แต่ก็ยินดีที่คนที่ได้ขึ้นไปเป็นโจ๊กหยกครับ
จับจบไปที่รอบคัด 16 ใช่ครับ ก็โดนอควาฟอสตบ
ในรอบ top 16 นะครับ ผมก็เจอรอยัลพาลาดินก็ ด้วยความที่เป็น mirror match ครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องวัดของกันพอสมควรครับ ก็กลายว่าผมชนะขึ้นไป
ก็ในรอบ top 16 ก็มีผู้เล่นทีม Frigid ที่ทั้งเจอกันเองแล้วก็พลาดท่าแพ้ไปนะครับผมทั้งหมด 3 ชีวิตด้วยกันนะผมทำให้ในรอบ top 8 เนี่ยมีผู้เล่นทีม Frigid ทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับผมก็คือ100นะครับผมเมฆเมฆนะฮะแล้วก็โจ๊กหยกนั่นเองนะครับผม
top 8ผมเจอแกนบูครับเขามือผมค่อนข้างดีครับช่วงที่เจอกับแกนบูผมได้ไปก่อนแล้วก็เกรดสองได้บิดมากกว่าแล้วก็เกรดสามเขาเช็คค่อนข้างบอร์ดแล้วก็โม่ trigger ครับ ก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีมือเล่นเข้า turn ผมก็เลยชนะ
ก็ในรอบ top 8ครับผมเจอกับเกียร์เสือเนาะ
สำหรับ deck นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เพราะว่าตัว deck ที่จัดมาเนี่ยค่อนข้างจะชนะทางอยู่ระดับหนึ่งแล้วด้วยครับ เพราะว่า มีตัว deck เนี่ยมีความแตกต่างจาก deck มาตรฐานของ Hello Happy World ตรงที่ว่ามีความสามารถในการเพิ่ม force ในช่อง rear guard ได้มากกว่า deck Hello Happy World ทั่วไปนะครับเลยทำให้มีกำลังบุกเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง
ลงตี ลงตี แล้วก็ลงตี Enjoy ครับ trigger
ทีเนี้ย top 8มันมี story ตรงที่ว่ารอบระยองผมแพ้ top 8 Aqua Force แล้วซึ่ง Aqua Force ในรอบ top 8ที่ระยองเขาตบเพื่อนผมมา ตรงนี้เหมือนกันครับ รอบ top 8ที่เชียงใหม่ผมก็เจอ Aqua Force แล้ว Aqua Force คนเนี้ยก็ตบเพื่อนผมมาเหมือนกัน คือถ้าผมแพ้ตรงนี้ผมนอนไม่หลับแน่ แต่รอบนี้ก็ถือว่าได้แก้แค้นครับ ก็นอกจากได้ฆ่า Aqua Force แล้วเราก็ได้เข้า top 4ด้วย ก็ถือเป็นการแบบแก้แค้นที่ระยอง
จบรอบ top 8 ไปนะครับผมก็ได้ top 4 มาฮะเป็นทีม Frigid 3 คนด้วยกันนะฮะโหก็เรียกได้ว่าเป็นถึงเป้าหมายของทีมได้พอสมควรเลยนะครับผมแต่หลังจากนี้ฮะจะเป็นเพื่อศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วนะครับผมทีม Frigid ก็ต้องมีส่วนที่มาฆ่ากันคู่หนึ่งนะครับผมซึ่งคู่นั้นก็จะเป็น ในส่วนของ 100 กับโจ๊กหยกนะครับผมส่วน เมฆเมฆนะครับผมก็ต้องไปเจอ player อีกหนึ่งท่านนะครับผม
top สี่ก็ เจอคุณจอมเจอพี่จอมครับ top สี่เจอพี่จอม เขาก็เหมือนอยากให้เราขึ้นไปเข้าชิงมากกว่าเงี้ยครับ
มันแกมีเหตุผลในสัก
เออใช่แกมีเหตุผลนะว่าอยากให้ผมเข้าไป รอบลึกมากกว่าครับ
ผมหิวครับ Dairy Queen อร่อยมาก
รอบ top 4ก็เจอน้องนนท์นะ เล่นรอยัลพาลาดิน เล่นดีนะครับผม แต่ มันด้วยความว่าเป็น mirror match เนาะ แต่เขาใส่ อันไมล์แล้วเขาก็ได้ ride อันไมล์นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่น้องนนท์คิดเอาไว้ตั้งแต่แรก ก็เลยทำให้ผมชนะครับ
และจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรอบ top 4 นะครับผมถึงรอบชิงนะฮะคราวนี้ฮะเป็นทีมที่ทั้งสองคนมาซัดกันเองนะครับผมต้องฆ่ากันเพื่อความเป็นหนึ่งนะครับผมเป็นคู่ระหว่างโจ๊กหยกและเมกเมกก็มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันนะฮะ
พอในรอบชิงนะครับผม ก็ผมกับโจ๊กหยกชิงกัน
เจอพี่ชาย แล้วก็จัดเขา บอกให้เล่นในรอบชิงเป็น2 ใน 3อะครับ เกมแรกผมแพ้ ถ้าเล่นเกมเดียวก็คือพี่เมฆได้แชมป์แล้วครับ แล้วก็เกม2กับ3ผมพลิกมาชนะ ก็เลยทำให้ได้เป็นที่หนึ่งครับ
หยกเป็นคนที่เล่นดีครับ เล่น3เกม แล้วผมคิดว่าทัวร์เนี้ยน้องคู่ควรกว่า
ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทีม Frigid ก็ได้ในส่วนของ Gold Seed มา 3 ที่นะครับผมก็จะเป็นคุณร้อยนะครับผมโจโยกและเมกเมกนั่นเองนะครับผมในส่วนของ side event นะครับผมเราก็จะมี พี่เมฆครับคอมนะครับผมกับ น้องบอลพาราดินนะฮะ
ไม่ถามเรื่อง side event เลย
side event
อุตส่าห์โชว์เทพ side event เลยไม่ถาม side event ถ้าบอกไม่เว้นแพ้แต่รอบแรกครับแพ้แต่รอบแรกครับพี่เหรอไม่ต้องเอาแล้ว main event ผมไม่เอานะเอาเลยเอาแค่เอาที่ถาม side event นะอย่าถาม main event อายเขา
side event เป็นไงบ้าง
side event ก็ถ้าเป็น buddy ได้ top 8ครับไปแพ้ Star Zodiac อีกแล้วครับ แพ้ครับแพ้แต่ว่าได้ top 8แล้วก็ Vanguard เป็น top 4ครับไป แพ้มาเจสที่ตบเข้าไปแล้วเขาก็ชุบมาแล้วก็มาตบผมต่อ เออ แล้วเขาก็เป็นแชมป์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
แต่เนื่องจากว่าเมฆเมฆนะผมมี Silver Seed อยู่นะครับผมและได้อัพเป็น Gold Seed เรียบร้อยแล้วนะฮะ Silver Seed จึงไหลนะครับผมมาอยู่ที่โคเซต้าที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมช่วงที่เก็บ Silver Seed ไป
เลยเที่ยงวันพอสมควรครับผมค่อนข้างจะหิวครับก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเกมนี้ค่อนข้างรีบๆจบหน่อยก็ดีครับผมหิวข้าว
เจอ ผู้เล่น Royal Paladin เขาก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่ แต่เขาก็มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างแปลกดีครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าสไตล์ play นะ แต่ว่าการเป็นผู้เล่นเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือเขาแบบค่อนข้างที่จะ hyper นิดๆ แล้วก็ คิดอะไรก็พูดออกมาแบบนั้นเลย แล้วก็ผมก็เลยค่อนข้างหมั่นไส้นิดหน่อยครับ ไม่ขี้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 เนี่ยเราวันเช็คขี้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 เนี่ยอย่าขี้อย่าขี้ไม่ขี้ไม่ขี้ไม่ขี้บอดบอดเนี่ยคิดว่ากวนไหม